หลายๆคนคงทราบข่าวนะครับเรื่องของศึกแดงเดือดที่จะจัดขึ้นในเมืองไทยซึ่งเป็นข่าวใหญ่ทีเดียวนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมา ก็มีการเปิดเผยจากคุณวินิตแหละครับหรือว่าคุณพี่วินิตที่เรารู้จักกันนะครับอดีตดีเจชื่อดังปัจจุบันก็เป็นผู้จัด อีเวนต์ระดับใหญ่ ของประเทศนะครับ โดย ข่าวน่ะมาจาก Facebook ของพี่บีบางปะกงพี่บีบางปะกงบอกว่า จะมีการจัดแดงเดือด ที่เมืองไทยครับลิเวอร์พูลเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งจะแข่งกันที่ประเทศไทยจริงๆนะครับโดยทางบริษัทของพี่วินิตเนี่ยจะมีการเซ็นสัญญาภายในสัปดาห์นี้ซึ่งก็น่าจะไม่เกินวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับคุณผู้ชมแล้วก็จะมีการแถลงข่าวใหญ่อีกทีคือต้นเดือนมีนา กำหนดการแข่งขันเนี่ยออกมาคือ12กรกฎาคม65นอกจากนี้ยังมีการเสริมอีกครับจากเพจของพี่บอบูเพจของพี่บอบูก็ออกมาบอกว่าบัตรเนี่ยราคาน่าจะออกมาที่ขั้นต่ำ 5,000 บาท ส่วนตอนเช้าของวันนี้ก็มีเพจของ คุณพี่สรยุทธ์ออกมาอีกครับบอกว่า ยืนยันว่าจะเตะที่ราชมัง ก็อย่างที่บอกครับดำเนินการโดยบริษัทเฟสแอร์นะครับ บัตรอย่างต่ำ 5,000 นี่คือข้อมูลที่เรารู้นะครับว่าแดงเดือดจะจัดขึ้น 12 กรกฎาคมที่จะถึงนี้บัตรขั้นต่ำน่าจะอยู่ที่ 5,000 และจัดที่ราชมัง ทีนี้ แฟนบอลชาวไทยต้องเตรียมอะไรบ้าง ผมจะมาพูดคุยในมุมมองของผมแล้วกันนะครับว่า แฟนบอลชาวไทยจะต้องรอรับอะไรบ้างและอะไรที่มันกำลังจะเกิดขึ้นบ้างนะครับ สิ่งแรกเลยคือการแย่งชิงบัตรคุณผู้ชมแน่นอนครับเราไม่ได้เห็นอีเวนต์ใหญ่ๆ2ทีมใหญ่ๆแบบนี้ มาเตะกันเนี่ยนานแล้วนะครับเพราะฉะนั้น แน่นอนแหละการแย่งชิงบัตรเกิดขึ้น ราชมังคลากีฬาสถานเนี่ยความจุอยู่ที่ประมาณ 50,000 กว่าๆ 60,000 ประมาณนั้นครับ ไม่ได้มากไปกว่านี้แล้วและยังต้องระวังเรื่องของ การจัดการแข่งขันในประเทศอีกด้วยไม่รู้ว่าณขณะนั้นมติของรัฐบาลจะให้จัดการแข่งขัน ผู้ชมเข้าชมการแข่งขันได้ 100% หรือไม่เพราะว่าณปัจจุบันนี้พรก.ฉุกเฉินยังอยู่นะครับแล้วก็จะหมดอายุก็มีนาคมและอาจจะมีแนวโน้มที่ต้องต่อไปอีกและก็ไม่รู้ว่าจะได้อย่างไรแต่มันมีข้อกำหนดข้อหนึ่งว่า ในกรุงเทพมหานครเนี่ยสามารถจะยื่นขอได้ถ้าเป็นการจัดการแข่งขันพิเศษและมีการควบคุมซึ่งแน่นอนแหละอาจจะต้องมีการตรวจ ATK หน้าสนามนะครับ รวมไปถึง ยืนยันว่าท่านฉีดวัคซีนแล้วอย่างน้อย3เข็มผมบอกงี้เลยเมื่อถึงกรกฎาคม2เข็มไม่พอครับอาจจะต้องยืนยัน3เข็มด้วยกันเพราะฉะนั้นแฟนบอลชาวไทยที่ยังไม่ถึง3เข็มรีบไปฉีดซะก่อนเลยนะครับผมเชื่อว่าณนาทีนั้น2เข็มไม่น่าจะพออาจจะต้องถึง3เข็มด้วยซ้ำถึงจะมีโอกาสเข้าไปดูเกมได้ ส่วนเรื่องการซื้อบัตรโอ้โหแน่นอนว่า 50,000 กว่าหรือ 60,000 เนี่ยจำนวนคนถ้าเข้าชมได้เต็มความจุ ไม่น่าจะมีตั๋วมาถึงแฟนบอลเยอะขนาดนั้นครับ อย่างมากจริงๆอะผมมองว่า 30,000 โอ้โหนี่คนบอกโอ้โห 30,000 เลยเหรอครึ่งๆเลย แน่นอนครับอีเวนต์ใหญ่แบบนี้ VIP บรรดานัก คนใกล้ชิดต่างๆ ย่อมขอตั๋วอภิสิทธิ์ ซึ่งบอกกันตามตรงว่ามีแน่นอนในประเทศไทย และแฟนบอลจะได้แย่งซื้อตั๋วกันจริงๆ ก็น่าจะประมาณแค่ครึ่งเดียวหรือ 30,000 ส่วนอีก 20,000 กว่าๆที่มันเยอะขนาดนั้นนะครับ ปกติแล้วเขากักไว้แค่ 5,000 หรือไม่เกินถึงแต่คราวนี้ผมว่าเขากักเยอะมาก แน่นอน จะ ได้ซื้ออยู่ประมาณ 30,000 เพราะฉะนั้นแฟนบอลที่ชอบ 2 ทีมนี้ในเมืองไทย มีเป็นล้านๆคนครับ ต้องแย่งตั๋ว 30,000 ใบตรงนี้แหละ ที่จะเข้าไปชมเกม อีกอย่างหนึ่งถ้าหากว่าแฟนบอลไทยและแฟนบอลแมนยูลิเวอร์พูลเอง ได้ยินข่าวแบบนี้ผมเชื่อว่าถ้าเป็นแฟนบอล หลายๆคนอาจจะ จับทิศทางได้ว่าเมื่อ2ทีมนี้มาแข่งขันในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พวกเขาไม่มาเปล่าแน่นอนคุณผู้ชม ไม่มาแค่ประเทศไทยแน่นอน ประเทศรอบข้างรอไว้เลยครับ พอยแรกคือสิงคโปร์ เพราะว่า2ทีมนี้เมื่อเดินทางมาแล้ว ไม่มีทางที่จะเดินทางมาเตะแค่ไทย แล้วก็ข้ามไปนู่นเลยกลับไปเตะที่กาตาร์หรืออะไร ต้องมีแวะมาไม่สิงคโปร์ก็ฮ่องกง2ประเทศที่พร้อมจะจัดอีเวนต์ใหญ่ๆ และรับ2ทีมใหญ่มีเม็ดเงินที่จะดึงเข้ามาได้ ถามว่าแล้วทำไมประเทศเหล่านั้นถึง ต้องการ2ทีมนี้ ฮ่องกงเนี่ยผมอาจจะไม่แน่ใจแต่สิงคโปร์ผมแน่นอนครับ เพราะว่า เขาพร้อมที่จะเปิดประเทศ แล้วก็ต้อนรับนักท่องเที่ยวหลังจากที่ปิดประเทศตัวเองมาพอสมควร อีเวนต์ใหญ่ของสิงคโปร์นอกจากจะมีโอกาสจะดึง2ทีมนี้ทั้งแมนยูลิเวอร์พูลซึ่ง อย่างน้อยๆมาไทยแล้ว ขอเก็บเงินอีกสักหน่อย ไปที่สิงคโปร์ไม่เสียหายครับ เดินทางไกลๆแล้ว1ครั้งต้องเอาให้คุ้ม สิงคโปร์จะมีอีเวนต์อย่างฟอร์มูล่าวันอีกในช่วงเดือน ปลายเดือนกันยา ต้นเดือนตุลาประมาณนั้น เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่า ถ้าแฟนบอลชาวไทย ซื้อตั๋วไม่ทันจริงๆ ในประเทศไทย ลองขยับไปดูที่สิงคโปร์ หรือที่ฮ่องกง มีโอกาสมาก ค่าตั๋วอาจจะพอๆกัน แต่มันจะเพิ่มค่าเดินทางไปหน่อย แต่ผมเชื่อว่าการไปดูที่สิงคโปร์มันอาจจะไม่ได้ลำบากเท่าไหร่ อาจจะต้องเพิ่มอีกสักหน่อยนึง แต่ว่า ผมเชื่อว่ามีโอกาสที่จะจองได้ เยอะพอสมควรแหละ เพราะฉะนั้นแฟนบอลชาวไทยที่ ลุ้นว่าโอ้โหพี่ทศบอกราชมังเนี่ยมัน 50,000 60,000 แต่ตั๋วแฟนบอลเหลือแค่ 30,000 ผมเชื่ออย่างนั้นจริงๆนะครับ มันอาจจะเหลือแค่นั้น หรืออาจจะเหลือให้แฟนบอลได้จองจริงๆอ่ะน้อยกว่านั้นก็ได้ เขาอาจจะบอกว่าเหลือเยอะ แต่ผมเชื่อว่าจริงๆแล้วอ่ะมันจะถูกปล่อยออกมาไม่เยอะแหละ เพราะอีเวนต์แบบนี้หลายๆคนแน่นอน ทุกคนเห็นแล้วว้าวหมด เพราะฉะนั้นทุกคนต้องหาทางลัด หาทางใน ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติ หาทางในที่จะเข้าไปชมเกมแบบนี้ให้ได้อย่างแน่นอน ถ้าแฟนบอลไปไม่ได้ ลองดูเรื่องของที่ประเทศอื่นๆนะครับ ส่วนการยืนยันออกมาบอกว่าเอานักเตะชุดใหญ่มาแน่นอน ยิ่งแบบนี้นี่ยิ่งโอ้โห ไม่ดูไม่ได้ เพราะเราไม่รู้ว่าอีกกี่ปีจะได้เห็น และนี่อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายที่เราจะได้เห็นคริสเตียโนโรนัลโดในสีเสื้อแมนยูไนเต็ดแบบใกล้ชิด เพราะโรนัลโดอีกไม่กี่ปีก็น่าจะถึงเวลา retire แล้วนะครับ แฟนบอลที่เป็นแฟนของคริสเตียโนโรนัลโดเอง หลายๆคนเคยบินตามไปดูโรนัลโดในสีเสื้อของยูเว่ที่สิงคโปร์ คราวนี้ได้เห็นในสีเสื้อของยูไนเต็ดเลย รวมไปถึงโมซาลาห์ถ้าณตอนนั้นยังอยู่นะครับ กับลิเวอร์พูลเพราะสัญญายังไม่ต่อ และผู้เล่นคนอื่น นี่คือสิ่งที่แฟนบอลไทยต้องเตรียมรับแรงกระแทก นอกจากเรื่องของแฟนบอลไทยแล้ว ผมเชื่อว่าณนาทีนั้น ผมเชื่อลึกๆนะครับว่า ประเทศไทยเองจะผ่อนคลายเรื่องของการท่องเที่ยว เพราะอีเวนต์ใหญ่ๆแบบนี้มันดึงดูดนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นเศรษฐีจากเวียดนามจากเพื่อนบ้านของเราพร้อมจะตีตั๋วเข้ามาดูเกมอย่างนี้แน่นอน ถ้าเราเซ็นสัญญาเอาเข้ามาได้จริงๆ ประเทศเพื่อนบ้าน แฟนบอลที่อยู่ใกล้เคียงและไม่ใกล้เคียงพร้อมที่จะเดินทางมา และราชมังจะได้เปิดเต็มความจุรองรับแฟนบอลแมนยูและลิเวอร์พูลอย่างแน่นอน แต่อย่างที่บอกครับ เผื่อใจไว้หน่อยครับ 56,000 ที่นั่งอาจจะเหลือไม่ถึงครึ่งก็ได้ ให้เราได้จับจอง และติดตามข่าวอย่างใกล้ชิดเรื่องของประเทศเพื่อนบ้าน ว่าจะมีโอกาสจัดหรือไม่ ถ้าพลาดที่ไทยลองขยับดูที่ประเทศเพื่อนบ้านอาจจะมีโอกาสมากกว่า นี่คือเกมแดงเดือดที่กำลังจะจัดในประเทศไทย และเป็นข่าวใหญ่ของวันนี้ ซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนรอคอยโอกาสนี้มา ขอบคุณไปด้วยกับ SUZUKI เดือนนี้นะครับ SUZUKI SWIFT เองก็มีโปรโมชั่นพิเศษ ใครสนใจก็ติดต่อเข้าไปได้นะครับ ตามลิงก์ข้างล่างเลยเข้าไปดูกันได้นะครับ ลาไปแล้วครับกับคุยทศเวลาเจอกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ